คำทำนายโชคชะตาตามช่วงอายุ ของท่านผู้เกิดวันพุธกลางวัน จะแบ่งออกเป็น3ช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลายของชีวิต โชคชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวัน หญิงชายที่เกิดวันนี้ จะมีลักษณะนิสัยซื่อสัตย์สุจริต การพูดจาดูน่าเชื่อถือและมีเหตุผล มักมีนิสัยชอบโปรยเสน่ห์ คนเกิดวันพุธกลางวัน มีพื้นฐานดวงชะตาค่อนข้างดี แม้อาจจะต้องลำบากสักหน่อยในช่วงต้น แต่ก็จะมีวาสนาได้ดีเมื่อมีอายุมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือการมีปัญหากับญาติพี่น้องของตนเอง วาสนาของคนเกิดวันพุธกลางวัน คือบุญที่เคยได้ทำสะสมไว้ มักจะส่งผลไปในทางด้านของทรัพย์และอำนาจ ในด้านการงานก็ถือว่าเป็นคนตั้งใจทำงานดี หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้จ่ายเก่งด้วยเช่นกัน คนเกิดวันนี้มักมีเพื่อนฝูงมาก หรือเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมพอสมควร การใช้จ่ายส่วนใหญ่จึงมักหมดไปกับการสร้างความสุข และภาพพจน์ให้กับตนเองมากกว่าเรื่องอื่น คนเกิดวันพุธกลางวันเป็นคนพูดจามีเหตุผลและน่าเชื่อถือ จึงเหมาะมากที่จะบวชเป็นพระ เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ในด้านความรัก เมื่อได้เจอคู่แท้แล้ว ชีวิตจะดีขึ้น เพราะมีคู่ครองดีและส่งเสริมกัน คนเกิดวันพุธกลางวัน เมื่อมีครอบครัวแล้วจะขยันมากขึ้น และตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี ในด้านหน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้า หรือประสบความสำเร็จมากสุด หลังช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปแล้ว ชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น เหมือนเป็นคนที่มีบุญคอยเกื้อหนุนให้ไปในทางที่ดี แต่ก็มักจะมีมารมาผจญ คอยเข้ามาทำลายอยู่ตลอด สิ่งที่ต้องพึงระวังให้มาก คือปัญหาเกี่ยวกับเพศตรงข้าม หรือความรักต้องห้าม และการทำผิดศีลธรรมต่างๆ ฉะนั้นจะคบหาใครต้องดูให้ดี ดูความเหมาะสม และความถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยก็จะดี สำหรับโชคชะตาในช่วงต้น ได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ 15-17 ปี จะเป็นช่วงที่ชะตามีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป คนเกิดวันพุธกลางวันชะตาเหมือนมีบุญเก่าคอยเกื้อหนุน ส่วนมากมักจะสุขสบาย หากมีความทุกข์ก็มักจะผ่านพ้นไปได้ และสบายในท้ายที่สุดเสมอ ในช่วงอายุ 18-20 ปี ให้ระวังเคราะห์จากศัตรูเก่า หรือเจ้ากรรมนายเวรจะมาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ท่านที่ชอบเที่ยวสังสรรค์ ควรอยู่ติดบ้านบ้างก็จะดี สำหรับคนที่มีศัตรูคอยราวีอยู่ ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการปะทะจะดีกว่า จงอย่าได้สนใจคำพูดยั่วยุของผู้ที่ไม่หวังดี ในช่วงอายุ 21-25 ปี เป็นช่วงที่ท่านเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มมีทรัพย์สินเป็นของตนเอง และเริ่มมีสังคมมีเพื่อนฝูงมากขึ้น การเงินในช่วงนี้จึงมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายออกไปมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะหมดไปกับการสร้างภาพลักษณ์ให้กับตนเอง ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวัง คือเพศตรงข้ามจะให้โทษทำให้เกิดความทุกข์ เช่นถูกทรยศหลอกลวง หรืออาจต้องพบกับความผิดหวังในด้านของความรักก็เป็นได้เช่นกัน ในช่วงอายุ 22-25 ปี ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของการทำงาน ท่านจะจริงจังกับการทำงานมาก เรื่องเลวร้ายที่ผ่านเข้ามา จะทำให้ท่านเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น จึงส่งผลให้งานหรือสิ่งที่ทำอยู่ออกมาได้ดี และมีโอกาสก้าวหน้าเหนือกว่าผู้อื่น คำทำนายโชคชะตาในช่วงกลางของชีวิต ในช่วงอายุ 25-27 ปี ยังคงอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว ช่วงนี้พยายามอย่าไปสร้างศัตรู หรือมีปัญหากับใคร เพราะอาจจะส่งผลเสียถึงหน้าที่การงานที่ทำอยู่ได้ และต้องระวัง คนในบ้านจะเป็นเหตุทำให้ต้องเสียทรัพย์ด้วย ในช่วงอายุ 28-30 ปี เป็นช่วงที่ชีวิตเริ่มดีขึ้นกว่าเดิม การงานที่ทำเริ่มมีการขยับขยายดีขึ้น จึงทำให้การเงินดีขึ้นตามไปด้วย ในช่วงนี้จะมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับคนลักษณะ ผิวขาวเหลืองที่อยู่ทางทิศตะวันตก และยังอาจมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือคนที่แต่งงานแล้ว ก็มีเกณฑ์จะได้บุตรสมใจ ในช่วงอายุ 31-32 ปี เป็นช่วงที่มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านของการงานเป็นส่วนใหญ่ แต่ให้ระวังมิตรสหายใกล้ตัว หรือคนที่ดูเหมือนเป็นมิตร จะกลายเป็นศัตรู หรือมีปัญหากันเกิดขึ้น ในช่วงนี้เหมือนชะตาจะดี แต่ก็มักมีโชคร้ายแอบแฝงอยู่เสมอ และจงระวัง คนลักษณะผิวสีดำแดงไว้ให้ดี คนคนนี้จะทำให้ท่านเดือดร้อนและเสียทรัพย์สิน ในช่วงอายุ 33-35 ปี ช่วงนี้ คนลักษณะผิวขาวเหลืองจะให้ลาภผลในด้านของการงาน อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่และมิตรสหายคนรอบข้าง คอยสนับสนุนส่งเสริม ทำให้หน้าที่การงานของท่านเจริญรุ่งเรืองได้เร็วขึ้น ในช่วงอายุ 36-37 ปี ท่านจะมีโชคลาภที่มาจากมิตรสหาย การที่ท่านรู้จักเข้าสังคมและเลือกคบคน จะทำให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้น ผู้มีอำนาจลักษณะผิวสีดำแดง คนคนนี้จะคอยช่วยสนับสนุนหน้าที่การงานของท่านให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวัง เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการบาดเจ็บด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรอย่าได้ประมาท เรื่องสุขภาพอย่าได้มองข้าม และอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังหรือเป็นหนักก่อน ควรดูแลรักษาให้หายตั้งแต่ต้นจะดีกว่า ในช่วงอายุ 38-41 ปี ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีเคราะห์ ทำอะไรก็ต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องการเข้าใจผิด และการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิด หรือการมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า อีกทั้งบริวารอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านอีก ช่วงนี้จึงเหมาะที่ท่านจะหาโอกาสไปทำบุญ หรือร่วมงานบุญใหญ่ๆ เพื่อเสริมชะตาให้ดีขึ้น ในช่วงอายุ 42-44 ปี ให้ระวังศัตรูผู้ไม่หวังดี ซึ่งคนพวกนี้กำลังรอโอกาสที่จะใส่ร้ายป้ายสีท่าน เมื่อท่านประมาทหรือทำผิดพลาด แต่ในด้านดวงตำแหน่งการงานของท่านยังถือว่าดีอยู่ แม้มีอุปสรรคก็จะสามารถเอาชนะจนได้ในท้ายที่สุด ในช่วงอายุ 45-46 ปี สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือเรื่องของการงาน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆของงาน ต้องทำให้ดีและครบถ้วน อย่าให้มีปัญหาหรือมีข้อบกพร่อง เพราะผู้ใหญ่กำลังจับจ้องและตรวจสอบ เพื่อเอาผิดกับสิ่งที่ท่านทำอยู่ และต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วย ที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวกับคนในครอบครัวด้วย ในช่วงอายุ 47-50 ปี เป็นช่วงดวงชะตาค่อนข้างดี จะมีโชคจากสัตว์สี่เท้า มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคแบบไม่คาดฝัน หน้าที่การงานและการเงินยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีไม่มีอุปสรรค แต่สิ่งที่ต้องระวังและต้องใส่ใจให้มาก คือเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ควรหาเวลาพาคนในครอบครัวไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างก็จะดี คำทำนายโชคชะตาในช่วงปลายของชีวิต ในช่วงอายุ 51-54 ปี เป็นช่วงมีอุปสรรค ให้ระวังศัตรู จะให้ร้ายใส่ความและทำให้เสียหาย ท่านอาจจะต้องรับผิดชอบ หรือแบกรับปัญหาที่บริวารของท่านสร้างไว้ แต่ภายหลังจะได้โชค เป็นทรัพย์สินเงินทองหรือของที่ถูกใจ และเพื่อไม่ให้กลายเป็นทุกขลาภ หากในช่วงนี้มีโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเข้ามา ท่านควรจัดสรรแบ่งเอาไปทำบุญบ้างก็จะดี ในช่วงอายุ 55-58 ปี เป็นช่วงที่มีทั้งความโชคดีและความโชคร้าย เมื่อได้อย่างหนึ่งมาแล้ว ก็ต้องยอมเสียอีกอย่างหนึ่งไปด้วยความจำใจ เรียกได้ว่า มีความสุขก็สุขได้แบบไม่เต็มที่ ในช่วงอายุ 59-62 ปี สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ คนเกิดวันพุธกลางวัน แม้ชีวิตจะมีเคราะห์กรรมมากเพียงใด แต่จิตใจนั้นแข็งแกร่งมาก ไม่เคยย่อท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชีวิตส่วนใหญ่จึงประสบความสำเร็จ และมีฐานะที่มั่นคง ในช่วง 3 ปีนี้ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนจนสังเกตได้ ในช่วงอายุ 63-67 ปี ชะตาชีวิตถือว่ายังดีอยู่มาก หน้าที่การงานการเงินอยู่ในระดับที่ดี มีฐานะมั่นคงมากขึ้น ท่านอาจจะต้องลดบทบาทหน้าที่ในสิ่งที่ทำอยู่ เพราะจะมีคนเข้ามาช่วยจัดการทำแทนให้ ท่านเพียงแค่บริหารควบคุมเท่านั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังและต้องใส่ใจคือเรื่องของสุขภาพ และโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ ในช่วงอายุ 68-75 ปี จะเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางวัน กิจการงานต่างๆ จะเริ่มมีลูกหลานและบริวารเข้ามาสานต่อดูแลแทน ชีวิตจะอุดมด้วยทรัพย์และความสุข ท่านจะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนมากมาย จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคนเคารพนับถือ ตามตำราได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ถ้าได้เดินทางสายธรรมจะดีมาก ส่วนใหญ่แล้วชีวิตบั้นปลายของคนเกิดวันพุธกลางวันหลังจากนี้ จะเริ่มถือศีลทำบุญทำทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมจนกว่าจะสิ้นอายุขัย